ร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ใครที่มองหารถมือสองแท้ประวัติศูนย์พร้อมใช้งานนะครับ วันนี้ ก็มาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ อยู่กันที่สาขาบางนานะครับ รถใหม่ก็เริ่มทยอยออก รถเก่าเริ่มทยอยออกไป รถใหม่ก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เดือนนี้คาดการณ์นะครับ ราคาพิเศษที่น่าจะมานะครับ คาดการณ์ราคาพิเศษที่น่าจะมา น่าจะเป็นนะครับ รุ่นนี้ เป็น D-Max นะครับ 2020 หัวเดี่ยวเป็นเครื่องยนต์ 1.9 MT นะครับ จะมีเป็นแบบหลังคา City Box แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นตู้บานสไลด์ครับ เป็นหลังคา City Box แบบนี้และตู้บานสไลด์ ราคาเริ่มต้นนะครับ 249,000 ปี 2020 ฟังไม่ผิดนะครับ 1.9 เป็นตู้ทึบบานสไลด์ แล้วก็เป็นตู้หลังคา City Boy ราคาเพียง นะครับลูกค้าราคาเพียง 249,000 บาท 249,000 บาท ซื้อสดราคานี้นะครับลูกค้า ใครที่มองหารถไว้ใช้งานนะครับ ในหน่วยงาน นะครับ ในลักษณะงาน รถมือสองแท้สภาพดีประวัติศูนย์นะครับ รถมือสองแท้สภาพดีประวัติศูนย์นะครับ ไมล์แท้ทุกคันนะครับ รถไม่มีชนหนักตัดต่อกรอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ราคาเพียงนะครับลูกค้า ราคาเพียงแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ ราคาเพียงเริ่มต้นนะครับ 249,000 ลูกค้าจะได้รถปี 2020 เป็นมือสองแท้นะครับ สภาพดีไมล์น้อยประวัติศูนย์นะครับ 249,000 ไม่มีชนหนักตัดต่อกรอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ซื้อสดไม่มีแวต เครดิตดีฟรีดาวไปเลยครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวไปเลยครับ ผ่อนเพียง 4,500 บาทครับ 4,500 บาท 061-539-6919 ครับ เบอร์โทรติดต่อผมนะครับอ่ะที่ผมมาอัปเดตวันนี้จะเป็นรถเข้าใหม่นะครับ รถเข้าใหม่แบบนี้นะ หัวเดียวนะครับ เป็นตู้บานสไลด์แล้วก็หลังคาซิตี้บอยใครอยากได้แบบตู้บานสไลด์เริ่มต้น 249,000 ฟังไม่ผิดนะครับ 249,000 บาท ถ้าเป็นหลังคาซิตี้บอยก็เริ่มต้น 249,000 นะครับ 0615396919 นะครับ ดูรถให้แฟนค่ะ ดูรถกระบะหางานรถคอก เกียร์ออโต้ให้แฟน พี่กบหน่อยค่ะ อ๋อดูรถใช่ไหมครับพี่ออแกนอุดมสุขเกียร์ออโต้ มีตอนนี้มีแคปนะครับมี4ประตูมีตอนเดียวเริ่มต้นนะครับ ตอนเดียวเริ่มต้นเนี่ยเกียร์ออโต้อยู่ที่300,000 กว่าบาท แต่ตอนนี้ไม่มีเลยครับขออภัยด้วย จะมีเป็นแคปเกียร์ออโต้ได้ไหมครับหรือไม่ถ้าเป็นตอนเดียวตอนนี้มีแต่เกียร์ธรรมดา มีทั้ง Isuzu และ Toyota ได้ไหมครับลูกค้า ได้ไหมครับคุณพี่กบ เนี่ยครับตอนนี้นะครับมีเป็นเกียร์ธรรมดามี Isuzu เริ่มต้นแบบนี้นะครับคุณพี่ 249,000 ครับ หรือว่าจะเป็น ตอนเดียวแบบนี้นะครับ Isuzu นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับเป็นหลังคา City Boy แบบนี้ครับ ไมล์น้อยๆสภาพดีประวัติศูนย์แบบนี้ครับ เนี่ยครับไมล์น้อยๆสภาพดีประวัติศูนย์แบบนี้นะครับ 249,000 ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้หน่อยนะครับพี่กบ ขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่เข้ามาสอบถามนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามาสอบถามนะครับ ต่อเลยครับ นี่นะครับรถทุกคันนะครับวารันตีศูนย์ ผ่านการใช้งาน ไม่หนักนะครับเพราะรถทุกคันประวัติศูนย์เนี่ยมันมีข้อดียังไง ข้อดีของเราก็คือไม่มีชนหนักตัดต่อกรอไม้พลิกคว่ำจมน้ำ รับประกันการโอน 100% นะครับ ออแกน ออแกนเหรอครับอ๋อคุณออแกนได้ครับ นี่นะฮะอย่างรุ่นนี้ เดี๋ยวผมแนะนำนะครับคันนี้หลุดจองมานะครับ เลขทะเบียนนี้นะครับ3ทวเท่าผอพึ่ง2760เป็นรถ 2.4 standard นะครับเกียร์ธรรมดา 6 speed หน้าหมูป่าปี 2022 รถไมล์ 100,000 ยังอยู่ในประวัติศูนย์ คันนี้ราคานะครับ 375,000 ข้อความถูกถอนไปโอเคขออภัยด้วยครับนี่นะ 375,000 นะครับคุณออแกนนี่ แต่รถดียังไงครับรถได้ตู้ทึบ ได้ยาง XCD ได้กระทะผ่าลงเล่มนะครับ เสริมแหนบให้เรียบร้อย นี่ด้านล่างนะครับโช้คแดงสวยงาม แบบนี้นะครับลูกค้า ราคาเพียง ฟังไม่ผิดนะครับราคาเพียง 375,000 ปี 2022 แท้นะครับรถไม่มีชนหนักตัดต่อกรอไม้พลิกคว่ำจมน้ำนะครับคันนี้ แล้วก็นี่ ลูกค้าวันก่อนที่จองไม่ทันเริ่มทยอยเข้ามาอีกแล้วนะครับ รุ่นนี้นะสภาพดีไม่น้อยนะครับเริ่มต้นนะครับ สภาพดีไม่น้อยราคาเพียงนะครับรุ่นนี้นะครับ 249,000 บาท 249,000 บาท ซื้อสดไม่มีแวตจัดไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับ แล้วก็เดือนนี้ที่ผมบอกทยอยเข้ามา แคป 2.4 มิตรเกียร์ออโต้ 4 ประตู 2.4 มิตร 4 ประตูเกียร์ออโต้เช่นกัน รถทุกคันมือสองแท้ไมล์แท้สภาพดีประวัติศูนย์นะครับ ราคาเริ่มต้น เกียร์ออโต้ก่อนนะ ราคาเริ่มต้นฟังไม่ผิดนะครับ 348,000 บาท 348,000 บาท เกียร์ออโต้ราคาเริ่มต้น ถ้าเป็น 4 ประตูแคปนะครับ ออโต้นะแคปออโต้ตัวมิดพวงมาลัย multi นะ เริ่มต้น 348,000 4 ประตูตัวมิดเริ่มต้นออโต้เหมือนกันนะจุด4ตัวมิดพวงมาลัย multi เหมือนกัน เริ่มต้นปี 20 นะ 365,000 แบบนี้ครับ 365,000 ซื้อได้แน่นอนครับ ผ่อนพอๆกันนะ ผ่อนพอๆกันนะ อยู่ที่ลูกค้าชอบเลย อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยนะครับ อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยทั้งสองคัน ชอบแบบไหนได้แบบนั้นเลยนะครับ ทั้งสองคันชอบแบบไหนได้แบบนั้นเลย ผ่อนพอๆกันนะประมาณ 6,000 ซื้อสดนะครับ แคปออโต้ฟังไม่ผิดนะครับ แคปออโต้เริ่มต้น 348 ซื้อสด 4 ประตูออโต้เริ่มต้น 365,000 0615396919 คือเบอร์โทรติดต่อผมนะครับ goddi offee นะครับ ดูรถเป็นเน้นรถสวยรถมือ 2 รถไมล์แท้ที่ RDD นะครับ ตัวจริงเรื่องรถมือ 2 ทราบกันดีจากอะไรจากยอดขายครับณตอนนี้กล้ายืนยันว่าเป็น number one ครับ กระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ได้ครับพี่ อ๋อกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้เริ่มต้น 365,000 ครับพี่ แอดบ้านเขียวผมมาได้เลย หรือว่าติดต่อหลังจากที่ผมลงไลฟ์สดนะครับผมได้เลยนะครับ บ้านฟ้าบ้านเขียวบ้านดำนะครับ บ้านแดงผมยินดีให้บริการนะครับ GODDIWA ID บ้านเขียวครับ 0615396919 เบอร์ติดต่อครับ อ่ะ อย่างรุ่นนี้ต่อเนื่อง เมื่อกี้เกียร์ออโต้ลูกค้าบอกไม่ชอบ อยากให้ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เข้าไร่เข้าสวนเข้านา รถทำมาหากินรถใช้งาน รถอึดถึกทนประหยัดน้ำมัน รุ่นนี้ครับ 2.4e Smart Cab 2021 ราคาเริ่มต้น ฟังให้ดีๆนะครับ ขายเท่ากับขายเต็นท์ 309,000 บาท ไม่น้อยไม่เยอะตามสภาพครับ ไม่น้อยไม่เยอะตามสภาพ ราคาเริ่มต้น 2021 ฟังไม่ผิดนะครับ 2.4e Smart Cab Entry นะครับ ได้ล้อแม็ก ได้จอ Android Auto นะครับ แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ ลูกค้าซื้อ 309,000 นะครับ รถราคากลางตอนนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 399,000 หั่น 90,000 ครับ โปรวันวาเลนไทน์ใครที่มองหารถไว้ใช้วันวาเลนไทน์ขับ 4 ออโต้ตอนเดียว หรือแคปมีไหมครับ ขับ 4 ออโต้ตอนเดียวไม่มีครับ ไม่ค่อยได้เข้ามาด้วยครับ ขออภัยลูกค้าจริง ๆ นะครับ ขออภัยครับ ขับ 4 ออโต้ตอนเดียวไม่มีครับ ออโต้ตอนนี้ขับ 4 ยังไม่มีเข้ามานะครับ ลูกค้า เนี่ย ปี 22 เริ่มต้น 300,000 กว่าบาท ปี 23 เริ่มต้น 400,000 นิดๆ ซื้อได้ครับ ไมล์แท้มือสองแท้สภาพดีพร้อมใช้งานประวัติศูนย์ สดไม่มีแวต จัดไฟแนนซ์ก็เครดิตดีฟรีดาวน์ เอกสารก็ไม่ยุ่งยาก จองออนไลน์ได้ครับ มั่นใจได้จองออนไลน์ 1นะครับ เรามีระบุไว้ในใบจองครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนจองทุกกรณี ลูกค้าซื้อสดนะครับ จะมีช่วงระยะเวลาในการจองลูกค้าบางท่านนะครับ ไม่ได้รถไปถามว่าอ้าวทำไมผมรอเข้ามาดูรถก่อน แล้วเดี๋ยวผมค่อยจองไม่ได้เหรอได้ครับลูกค้า แต่เวลาลูกค้ารถดีๆ อย่างเงี้ยอยากให้ลูกค้าจองแล้วเข้ามาดูครับ เพราะว่าถ้าไม่มีแล้วก็คือหมดอดเลยครับ 0615396919 รถทุกคันเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ โอนตรงเข้าบัญชีบริษัทนะครับ ไม่มีในนามบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ โอนตรงเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้นครับอาคเนย์แคปิตอลเท่านั้น แคปออโต้4ประตูเกียร์ออโต้อย่างคันนี้เลขไมล์100,000รถสวยๆแบบนี้ครับ เลขทะเบียนนี้1ขอไข่ทอถุง1075นะครับ รถมีเฉี่ยวซ้ายขวามานิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นอะไรนะครับ โครงสร้างบอดี้เดิมล้างตั้งเลย แบบนี้ราคาเพียง 385,000 บาท ลูกค้าไม่ซื้อเหรอครับ 385,000 ลูกค้าไม่ซื้อเหรอครับ 0615396919 goddi offee นะครับก็เหมือนเดิมครับดูรถเป็นเน้นรถสวยมือสองรถไมล์แท้ RDD Car Center ตัวจริงเรื่องรถมือสอง เนี่ยครับเราอยู่ติดกับไบเทคบางนาตรงนี้นะ เราให้บริการกัน3สาขานะครับติดไบเทคบางนาที่ผมอยู่แล้วก็สาขาที่บางพลีติดธนาคารกรุงเทพก่อนถึงแยกคลองขุดแล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่กาญจนาภิเษก ต่อเนื่องครับ แล้วก็เมื่อกี้นะครับรถผมรีวิวไว้แล้วลูกค้าอยากได้คันไหนหรือเลขทะเบียนไหนนะครับติดต่อผมได้เลยนะ รุ่นนี้จะเป็นเจ้า Vios 1.5 Entry 2020 21 22 23 ราคาเริ่มต้น 295,000 บาท เลขไมล์น้อยเลขไมล์เยอะมีนะครับ เลขไมล์น้อยเลขไมล์เยอะมีไล่ตั้งแต่เลขไมล์ 65,000 จนถึงเลขไมล์ 100,000 ต้นๆแต่รถทุกคันประวัติศูนย์วารันตีศูนย์ไม่มีตัดต่อกอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไม่มีครับ ถ้าเป็นแนะนำจะเป็นแนะนำเป็นคันนี้ Vios 1.5 Entry คันนี้ไมล์ 65,000 วารันตีศูนย์ น็อตไม่ขยับนะครับรถมีเฉียวท้ายมานะครับแต่ไม่ได้ชนหนักนะครับรถมีเฉียวท้ายมาคันนี้เลขไมล์ 65,000 ราคานะครับ ราคา 295,000 นะครับโปรวาเลนไทน์สวยๆเลยครับโปรวาเลนไทน์ ซื้อให้แฟนซื้อให้คู่รักหรือใครไม่มีแฟนซื้อให้พ่อให้แม่หรือใครไม่มีพ่อให้แม่ไม่มีพ่อมีแม่ซื้อให้ตัวเองซื้อให้ลูกน้องซื้อได้ครับ ปี 2021 รถยังอยู่ในวารันตีศูนย์ราคาเพียง 295,000 ผ่อนนะครับ 5,000 นิดๆ เครดิตดีฟรีดาวไปเลยครับซื้อสดก็ราคานี้ไม่มีแวตได้รถมือสองแท้ประวัติศูนย์ไม่แท้ ซื้อเถอะครับ แล้วใครที่ถามมาเมื่อกี้นะครับ ว่า ไม่ชอบโตโยต้าขอเป็นฮอนด้าได้ไหมฮอนด้ามีครับ ฮอนด้าตัวนี้จะเป็น 1.0 City Turbo 1.0 City Turbo Tech นะครับตัวนี้ตัว V ตัว Tech ไมล์ 201,000 ปี 2020 จดปี 21 รถสวยไมล์แท้ประวัติศูนย์นะครับ 201,000 ราคานะครับ 310,000 นะครับ 310,000 0615396919 ผ่อน นะครับประมาณ 5-6 พัน ประมาณนี้ ใครที่มาหารถมือสองไว้ใช้งานนะครับมือสองแท้ประวัติศูนย์นะครับ061539แล้วคันนี้นะครับ4ประตูเหลืออยู่คันหนึ่งนะไมล์ 90,000 เลขทะเบียน2730นะครับรุ่นนี้นะ2730 4ประตูเกียร์ออโต้ตัว E P Runner นะครับ ยางใหม่ปี25น็อตไม่มีขยับนะครับไม่ใช่คันนี้นะมีอีกคันหนึ่ง เลขไมล์ 90,000นะครับราคา 519,000นะครับซื้อสดราคานี้เลย ราคากลางยังอยู่599นะครับ จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ นัดดูรถได้ทุกวันนะครับ0615396919นะครับบางนาบางพลีกาญจนา ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ เจอกันหลายรอบแล้ว ก็ขออนุญาตทุกท่านนะครับ ลาไปก่อน นะส่วนรถตู้นะเมื่อกี้ที่ใครที่ถามมานะ รถตู้ที่ใครที่ถามมานะครับบ้านฟ้านะ รถตู้ที่ถามมานะครับก็เครดิตดีนะครับก็ออกไม่ยุ่งยากนะ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาผ่อนเริ่มต้น 14,600 ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 66,800 0615396919 ผม goddi offee นะครับดูรถเป็นเน้นรถสวยรถมือสองรถไมล์แท้ต้องที่ RDD Car Center ตัวจริงเรื่องรถมือสองวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ